นะ เพราะว่ามันจนน่ะตั๋ว เพราะมันจนทะลุไปปู๊นน่ะ โอ้ วิสามัญเลยน่ะ ต๋ายเลยนะ แล้วมันหนีอะ หนีทำไมอะ ต๋าย ต๋าย ขับรถทำไมอะ หนี เนี่ยยังเป๋นคดีอะหยังเนี่ย บ้านนี้ต้องต๋าย น้องต๋าย แต่นี่คือแบบทะลุหน้าตั๋วเป๋นอะ ทำไมบ่กั๋ว ทำไมบ่หื้อโดนยับอะ ดักแล้ว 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 ตั๋วหยังน่ะ